ค่ะแดนสบายดีทุกคนสบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุขคนจ้ะ
อะไรของมึงวะ
สบายดีตอนเที่ยงตอนบ่ายจ้ะ
อีปอบนี่ควงควงมันพาฉันมาหาผู้ชายอีห่าตบอีเขียวอืมอ่า
คอยนะพามาว่าฉันเล่าเป็นคนขับรถเด้อทุกคนมื้อนี้สองหลานๆเราออกมาป่วเลยเรามาบุกเที่ยงนะโอ้คุณขี่ไปหูว่ามันต่ำอิหยังว่าตึกเลยฮะแดน
โอ้ยเอากระสอบมาพร้อมได้
มีอะไรกินคะ
เอาน่ะกระสอบมาพร้อมมาใส่ป่า บอกแม่เธอแล้ว
ไปสิ นัดกันตั้งแต่เท่าไรมื้อที่แล้ว เพื่อสิได้มาจนบ่าย หิวข้าว
โอ้ย
บอกตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
ปิดปิดปิดซอยชาก็มีบาทนี่อุกได้กู
เฮ็ด เฮ็ดแล้วแหละ เฮ็ดหยังลิ้นเฮือนน้อย ในสิได้ป่านะ
เด้ในหมองกำลังสิหื้อ
อ๋อป่ายังอยู่ในมองมื้อนี้เฮาสิมากินป่าอยู่นะสวรรค์สื่นเด้อทุกคนเนาะเฮาสิมาบุก
มองมองมาให้ตาจะ
มีแต่คนถามว่า
สบายดีเด้อ
เราบ่มีเวียกบ่เราบ่มีเฮือนอยู่บ่วะ
เอ้ากะซ่องข่อยบ่ทันผ่านเนาะก็ให้ไปเกาะกระแสแหน่
ก็สิไปจะผ่านก็สิ
อือมื้อนี้เฮาก็เลยสิมาตูดเนาะ
กับสบายดีจ้ะค่ะร้านเช้ากับควงขวาง
เฮ้อเฮานี่ หัก
แล้วน่ะแต่งหน้ามาจัดเต็ม
ว่าหลานสาวพามาหักเพิ่นน่ะเป็นคนขับรถ <laughs> จ้าฉันแหละเงิด
ไปไปไปหื้อมองปะ
ไม่ใช่ต้นมันนะ
นี่
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเป็นคนปลดอยู่ส่วนนั้นแล้วเจ้าก็
อันนี้คือ
ไม่ใช่ต้นมัน
หื้อมา
น้องป่าบักใหญ่หนึ่งทุกคน
ต้นมันเลือ
เพิ่นบอกว่าน้องเพิ่นน่ะป่าหลายหลายแต่ว่าบ่ค่อยได้กินดอกเนาะมันเอายาก
มันขี้ที่ขี้เหนียว
เออขี้ที่อาลี
โอ้ย
มันบ่อยากลงทุน
บ่ว่าจะเจ้าของน้อง
เนาะ
ผีเผาแท่นี้กับขี้ที่
พีนั่นแหละขี้ที่
แม่นบ่
ขัดใส่มองบ่ได้นี่เห็นแต่ดูดน้ำออกเลย
เออเลิศเลิศ
ดูดน้ำกูก็ว่าบ่มีเพราะว่าป่าบ่ได้มี
บ่มี ปล่อยปลาเท่าได้หมื่นบ่มีบ่ไปไปไป
ก็สิงึดแล้วนะ
ปล่อยปลาจากถุง
โอ้ยอีนี่มันคำมาติดมันก็สิยิกๆยักๆแต่ว่า
ห่วยเนาะ ปล่อยปีละสามสี่พันมันจักปีแล้ว
หากบ่ได้กินจักปี
เออ
เงิด
เออสิกินได้กินย้อนกู
เนาะ
ปากกระเทย บุญปาก
มีบุญปาก
อ่า มึงปากเว่าไปก่อนละชู
เจ้า
มันบริตียุ่งๆยากยากซ้ำมึงเอามองหยังมากลาง
ท่านกันนะ
จักเขามือ
ป้าท้องฟ้าแจ่มใสมากเลย
คือกันนะ
ไปชอบเบิ่ง
ไปเฮ็ดแตะหมู่เอาเอาลำหน้าอีห่านี่สูแผ่นแป้ง
อู้
สบายดีจ้าสบายดีเด้อพี่น้อง
คือบางแค่สาคือเห็นตัวเดียว
นี่ ในสายหังก็เห็นตัวหนึ่ง
พุ่นพุ่นพุ่นบุยอีวัง
โอ้ย ความขี้โม้ของมันป่าน่ะสามสี่หมื่นโตอือ
ในสายหังก็เห็นตัวหนึ่งทุกคนมื้อนี้เราสิมาบุกนาสาววันสื่นเนาะกินปลา
ฮือขึ้นมานะเก็บกระบเบิดมันเว้า
ระวัง
เพิ่นลงทุนไปซื้อหมองใหม่ข้างในฮะ
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาโฮมกันอยู่พี่นะมันแดด
แม่นแท้น่ะแม่นแท้เจ้าภาพน่ะเสียสละเปียกโลด
พอดีมันทำนี่นั่น
ป้าทางก็เห็นสองตัวทุกคน
จากมือกูสิ
เอาขึ้นมาแล้วกลางป้าไว้อีกเนาะกลางสวนหนึ่ง
จากมือสิลากเอาไพ่มาสอดเอา
ได้สามตัวนี่บ่เฮ้ย
มีที่
สี่ อู้หู
ยังอยู่บ่เต็ง
อืม
ติ่งอยู่
ตึกแฮกับมันน้องกวางมันตึกยากเนาะต้องใส่มอง
มันเลิกจนความเลิก
เลิกยังบ่ทันมีไผเคยลงอุ้ยศาลา
สลามกระติกนี่เหรอ
โคตรจะมาสิยากนี่เศร้าแบบนี้นะ
เห็นบ่
ยากเลยเนาะ
อืม
จะให้สามคุณคือเคยไปเปิดป่าคลองนี่จนจะให้
เอาเอาคืนมาเอาปลดซะ
ว่าเราว่าเอิ้นมากินเนาะมาเนี่ยยังไล่ยังหาอยู่ผู้หลอกลวง อุ้ยลักลุ่มลักลุ่มงวยแล้วเอิ้นมากินนะจ๊ะเอิ้นมาหาแน่ๆเลยอันนี้ บรรยากาศดีดีอยู่น้องนี่เนาะอันนี้คือชุมเราเคยมาแล้วเนาะเคยมาตอนวังหันบนเก็บหอยเซอรี่เดี๋ยวทุกคนอันนี้ อันนี้คือดึงมองหอบแรกเนาะหางก็ได้สี่ตัวเดี๋ยวเพิ่นกำลังกลางอีกบัตรที่สองถ้าเบิ่งว่าสิมานบ่เนาะน้องมันกวางแฮงแต่ว่าทางกลางมันเลิกเป็นโกนเนาะถ้าตึกอีถ้าตึกแฮก็คือคนที่เซียนแบบพอน้องเหมยนะมาตึกนะบาทเดียวเท่านั้นเนาะแล้วหูบ่อนปลาขึ้นปลาลงนั่นนี่ฮะมีแววสิได้กินอยู่เจ้า
ก็นี่นะได้แล้วนะ
เอาเฮ็ดอะไรนะสิ
ปี
เอาเฮ็ดปาดตอนกำลังกลางนะบอกว่าตัวใหญ่ต่ำเดี๋ยวมาลุ้นว่าตอนถึงบัตรที่สองนี่สิได้จักโตเนาะทุกคน เพลงโตยผู้บ่าวอยู่ทางไหนเฮ้ยปาดโถบังผู้ไม่เดี๋ยวไปจอบเบิ่งผู้บ่าวเบิ่งที่ผู้บ่าวอยู่ข้างนอกผู้คือบ่เห็นจักโตต้น
ตอนนั้นมันตำตัวใหญ่ๆถ้ามันเอาขึ้นแล้วก็ได้เนาะ
อืมเทื่อหน้าข้ามันจับแล้วเอาขึ้นรู้ดู แบบว่าอยากหู้หั้นนะ มีจีรีเลยบ่
ต้องจะฟ้องกัน
บ่มันหลุดเลย
ป่าไผ่ใหม่จ้า ป่าสวรรค์สื่นเผาตอนหับแขกดำคูดูคีรีนะแล้วป้า
พ่อนะได้อบัดนี้นะ
นี่อันนี้แม่เราสบายดีป้า
อะสบายดีสบายดีพี่น้องเออ
อืม
ว่าจะเอาอำมาลามาเป็นไผ่ลอย เจ๊อำมาลาว่าจะมาขาหญ้า
กันดีคือกันค่ะฉันปีกให้ย่ากินซุมือจ้า
เรามีลูกชายเดี๋ยวมาเด้อเราหับสมัครลูกไผ่ร้อยเนาะ
ขับสบากลูกไผ่ลอยเด้อไผ่สิมาเลี้ยง
โอ้ย ลูกไผ่กับย่าจะค่อยสิไปก่อนกันเดี๋ยวจะค่อยสิตายก่อนนะ
ยันแต่ลูกไผ่เหยียบคอยาย
ว่าไปอีก เราอายุยืนอยู่ดอกเราบ่ได้กินซุปสี่ซุปแปด
ว่าถึงลูกไผ่นี่ชิบตายก่อนย่าบ่
จ้าคันกินเข้มแบบนี้ซุมื้อก็บ่แน่ดอก <laughs> สงสัยสิได้ไปก่อนอยู่
มันแห้งโผว่ามันไผ่มันยังแห้งอยู่
ไม่ได้ใจกินปิ่งป่า
เอาตัวทุกคน ปากกั้นกลาง
อันนี้คือปลา ปลานิโกะพี่น้อง
อันนี้กู
ปลายังไงบัดเนี่ย เอามันดับเหมือนปลานิโกะตัว
มันมันเห็นเบอร์ทุกคนอยู่บ่
สบายดีเด้อ
จาก
เบิ่งสิเบิ่ง
จากแมนเลยมันจอมปู
สบายแล้วแต่ทำอีพุ่น
แม่นบ่
อืมตอนนี้กำลังสิถูก
บ่มันเห็นทางพี่หลายกว่า
เห็นทางใด
นางมากินเกล็ดมันพี่น้อง
ต้องมานี่เออ โอเคเห็นเบิดคุคนบัดนี้
เพราะมันเอือบเกลือแล้วมันเค็มดีอะนะ
มันหมายเสียดายแต่ตัวนี้บ่มีหมักเผ็ดเลย
อีแม่เราใส่บ่หลายบ่
ตัวน้ำเผ็ดอยู่อืมตัวนี้ไข่ละ
อยากปลานิลเท่านั้นมันคือบ่ติดมองเนาะปลานิล
ผมว่าอันนึงค่าแต่อายแล้วเคินอยู่หันแล้ว อืมไม่ต้องแตกน้ำมูดอก
เจ้าอายเจ้า ผู้บ่าวอายอมรินทร์บ่ได้กินฮอดข้าวฮอดน้ำมื้อนี้
อายผู้สาวเชิญจ้ะเมื่อกินอยู่เฮือนจะลด
ลงไปมุดลักลี่อยู่น้ำของความละอาย
อืม
จะแม่นว่าบ่ม่วนไปละ
เอาบ่น้ำ
คือดีแท้
พี่ก้องคอยก็ว่าม่วนม่วนพี่น้อง
จังบ่ยาก
พี่น้องคะส่องสาวันสื่นเห็นเราบอกเหลืออีกเศร้าเจ็ดคนสุดท้ายเนาะไปกดติดตามให้นางแน่
แล้วก็รักจัง
นางกำลังสีผ่านด่านทำอิฐเนาะตอนนี้กำลังเก้าร้อยเจ็ดสิบสามคน
จักชั่วโมงแล้ว
พันปลาย
แน่หอจองพันกับ
เข้าเบิดบ่
ครึ่ง
สร้างรายได้ได้
อืม
แม่นซะบ่
เออ เดี๋ยวให้ถามหมู่ให้
บ่ได้ ในหันมันก็ขินบอกอยู่ว่าสี่พัน
เห็นบ่
อือ
อืมในหลังบ้านนะ
เออเดี๋ยวที่ถามมันใหม่เขามันมันเห็ดแต่
ก็ดีคันผ่านไว้ก็ดี
ถามหมู่ให้ แต่บ่หัวามันกรอกแนวใดมันอาจสิได้
เฮานำบ่
มันก็ใช้เอสอีวันนะจนแล้วมันก็ใส่เงินเลย
บ่มักอาปาน
เอ็กเซนเนี่ย
รหัสพินเนี่ย
มาพินบ่ได้ข่อยกันทันใดคือกัน
อืมแบบมึงได้นะใช้รหัสพินอันเดียวกัน
คันส่องปิวได้สะ
อีกช่องให้ช่องปิวมันก็ปิวนะ
บ่เลยเนาะบ่อยากเสี่ยงดีแล้วสู่ถาห้องไปห้องมันดีกว่า
ขออยู่เฮ็ดไปนี่แหละ
ตายแล้วตายพร้อมกันบ่ได้คุ้มเนาะ
เพื่อสิเฮ็ดมาได้ฮอดพี่
เพื่อสิไปเริ่มต้นใหม่อีกปลาอยู่นี่มีก็กินค่ะเอา
เอาไป
มาเด้อจ้า กินข้าวกับป่านะคะ
แซ่บๆ
มึงกินบ่
เพื่อได้กินข้าวจน
มากินป่ากินป่าไอ้เหรออืมกินป่าแกงของผม
เกือบได้กินไปแล้วดีนะยังได้
อะเราพูดลงไปนะแล้วบอกกินบ่
ปลายังอยู่
ยังอยู่
เพิ่นหนาซุ่มเฮาอยากเข้าแค่
บัดบัดต้มโออิชิแล้วจังกินซะมันจังสิอยากจังสิกินแซ่บบ่ทันได้กินน้ำสมุนไพรยังเลยยังยังอยู่
ยังยังหลายโตอยู่ป่านะ ยังกางมองไว้อีกอยู่
บ่ต้องเครียดเด้อ
เหมือนกระโดดนองเลยอะ
เครียดกินมาเบิดปลาครับผม
เครียดผัดเครียดตอนกินเนาะ
กระเทยมากินเบิดปลาคอยแล้วปัจจุบัน
จองซับหัว ไผงอกผ้าขาวเลยจองซับหัวอีแม่พาว่า
กูถึงประจำแต่ยังไง
แต่ยังเนาะเธอประจำเธอมาเกาะอีพ่อเจ้าเขกออกจากพระเขา
แซ่บนัวอยู่
มักงอกนะ
หนางอกงองเนาะ
ยังกินข้าวแล้วมันบ่แรงจางมักงอกมักงอกอะ
<laughs> ธนาคารมานำหลังหมู่เลยอยากงอกให้เขามาก่อน <laughs> เป็นคนสุดท้ายเลยอยากงอก
อันนี้ด้วยค่ะมึงหามงอกนะกินมัน
จองบักใหญ่บ่งอกดอก
ก็แซ่บอยู่จะเอาขึ้นมาแต่น้องสดๆเนาะแล้วก็กินรส
ปิ้งปลาสดๆนะคะ
มาปีที่แล้วนี่มากับเบาแป๊บได้ปลาสี่หาโตเนาะ
อืม
มื้อนี้ก็ได้สี่โตทำอิฐคิดว่าคือสิได้จำปลาแดก
ทำไมนะคะตึ้งแหนอะ
อืม
หา
ของเฮาตึกแฮเฮาได้อยู่แต่แถวแคมมัน แพนด้า อันนี้ลูก แพนด้า พี่ลูก
มานั่งจนค่ำจนเดอะจนแลมืดเนาะ
อืม
นี่จะพามาจากนักกระต้มเลยนะคือว่าไม่เห็นบอก
มันคือ บ่ซื้อมา
ซื้อมาเนาะ
ซื้อมาเลยตกมาแต่นาน
บ่จือ
เนาะเขาว่าจื้ออยู่ต้มก่อนเนาะ
อืมตอนตอนหนึ่งน่ะเอามาเป็ดสำเร็จ
อย่ามาเว้านะ
มากินเก็บมัน
อย่ามาเว้าในช่อง
กูว่าสิออกแล้วสูเมื่อคืนกูคลำแต่ยังนอนหลับ
สุดท้ายออกกันเฮาบ่ได้ชวนในเดี๋ยวนี้เจ้าชวน
ขออนุญาตต่อคลิปก่อนเด้อ
เหลืออีกเจ็ดคนสุดท้ายนะพี่น้องไปกดติดตามให้นางแน่เนาะบ่อยากเบิ่งก็กดไว้ซื่อๆก็ได้ให้นางผ่านด่านทำอิฐนี่เนาะ
จ้า คลิปก็เบิ่งให้แน่บ่อยากเบิ่งก็เปิดให้ขี้โก้ขี้เกียจเบิ่งแถวห้อง <laughs> เปิดป้าไว้
บัดว่าเปลืองเน็ต
กลางลายแฮงทำอิฐว่าสิได้ลาบกินผู้ได้นี่ เห็นมันได้หน่อย
อื
สูตรบ่อยากลงน้ำนี่บ่ได้กินปานใดแล้วบ่คัน กินคือเก่า
กลางหลายแห่ง
หลายป่านี่ป่านิลนะ
แซ่บเจ้ยอืม
คันมีเรือนี่เอาเรือไว้อยู่กลางเนาะ
แต่แซ่บเลย อืม หลายคนเด้อพี่น้องบ่ได้กินผู้เดียวเลย
มันเห็นเบิดอยู่
น่าสิว่ากินอยู่สองสามคน
เขาจะปบไปแล้ว
อย่าโกรธก็โกรธอย่างอนก็งอนอย่าเครียดก็เครียดเด้อบ่ได้ง้อผู้ใดเด้ออดมากินอยู่บ้านโลดอืมนี่ผู้บ่าวเด็กน้อย เอาใจยากอืมเราเองเออเองคุณน่ะ
เต็มส่องนางพันพันนางเลยชวนมากินปลา
อืมนางกดดันพี่น้องไปหาอ่านเม่นช่องอื่นแล้วมาคิด อืมขย้อนสิโดนทั่วโลกนะคะนางสิบอกเศร้าเฮ็ด YouTube บ่อะ
ซุ่มเฮานั่นเนาะ
เอ้าเนาะก็ช่องยังบ่ทันผ่านก็ไปบ่อนที่คนรู้จัก
กับกับไปท่ากับไปท่ายกับผู้ดัง ๆ ก่อนนะอย่างคือสันนี่
อืมปานนั้นยัง
ฉันก็ดัง
ช่องเจ้าก็คนบ่ทันรู้จักเราก็มีเดะเนาะ
ฉันแหกปากดัง มีผู้เขาเขามาใหม่เขาบ่ฮู้
อืม แบบเขาบ่ได้เบิ่งคลิปประจำ สาวซื่นก็มีเรือนมีซานอยู่เด้อเวียกเฮ็ดก็มีอยู่ <laughs> แต่ก็ช่องยังบ่ทันผ่านเด้ก็ต้องไปหา ไปหาอำมาลาก็คือ อั่น สาววันบ่าวหมีนำนี่นะ
ไปเล่นแต่บ่เคยเฮ็ดช่องกันยังปะอยู่แล้ว
อืม แต่บ่ทันเฮ็ดช่องก็ไป แต่เฮ็ดช่องแล้วก็สิไปดู๋กว่าเก่าแหน่
โอเคจะอิ่มแล้วเนาะมาวันนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขูสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะที่สำคัญก็คือไปกดติดตามส่องสาววันซื่นให้นางในเหลืออีก27คนสุดท้ายเท่านั้นเนาะก็สิผ่านแล้วผ่านนี่ก็คือด่านทำอิฐเนาะก็เหลือขั้นตอนต่อไปก็คือสิเป็นชั่วโมงเนาะ
แต่ก็คันมันผ่านด้าน
4,000 ชั่วโมง
ผ่านด้านจะมีแต่ผ่านที่ยังด้านที่สองอีกมาฉ่ออีกนะพี่น้องเออหุ้ย
นั้น ด่านสองด่านสาม
ผ่านด้านนั้นละด้านนี้ ผ่านแล้วแล้วก็แล้วดอกพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละจ้า แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายดี
สบายดีเด้อ
พอกันคลิปหน้า
ปิดนะแม่
ไม่ได้ปิด